สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์วันนี้เอมมี่นะคะจะมานำเสนอรถอัลติสน่าใช้งานเข้าใหม่นะคะสภาพสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะรถคันนี้อายุ สี่ ปีนะคะบอกเลยว่าสภาพเดิมรอบคันสวยมากๆนะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไปอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะคะกับราคาตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัว Altis หนึ่งจุดหก จี สีบรอนซ์เงินปี สิบแปด นะคะคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าสามารถตรวจสอบโครงสร้างได้เลยนะคะว่าเดิมโรงงานหรือเปล่านะคะสามารถเอาเลขตัวรถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ มานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวลูกค้าทุกท่านเลยนะคะไปไล่ชมรถคันนี้พร้อมๆกันกับเอมมี่ได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะคันนี้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะสี่ดวงด้วยกันด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะนะคะแล้วก็กระจังหน้าด้านล่างสีดำนะคะตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินค่อนข้างสวยงามเลยนะคะป้ายทะเบียน แปดกไก่กไก่ สี่สองศูนย์เก้า นะคะกรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะใครชอบคันนี้ก็แคปมาได้เลยนะคะที่ ไลน์ เอมมี่นะคะลิงก์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้นะหรือแอดไลน์เบอร์โทรก็ได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กนะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะแม็กเป็นแม็กอลลอยโรงงานสภาพดีเลยนะคะรอยแม็ก ไม่มีการปีนถนนนะคะไม่มีการแบบ ขูดมาลึกเข้าเนื้อเลยนะคะ รายละเอียดเล็กน้อยนะคะเราเก็บงานให้หมดเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับอัลติสคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งค่ะนะคะ คันนี้นะคะก็รอบคันนะไม่ได้ติดฟิล์มมานะคะเดี๋ยวฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าอยากได้ฟิล์มทึบแค่ไหนนะคะฟิล์มเบอร์อะไรลูกค้าเลือกได้เลยนะ มาชมภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสามก้านนะคะสภาพสวยๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยมี multifunction ให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวหน้าจออ่า นี่นะคะก็เป็นหน้าจอเข็มไมล์ปกติเลยนะคะแล้วก็แสดงผลเลขไมล์นะคะใช้งานไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้โรงงานแน่นอนค่ะ นะคะในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคันนี้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะสามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ได้เลยนะคะ แอร์นะคะคันนี้เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะลูกค้าสามารถปรับแอร์ได้เลยนะคะตาม ตามใจตัวเองนะคะในส่วนของตัวคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ นะคะมาพร้อมกับตัวที่จุดบุหรี่นะคะภายในรถนะคะ นะคะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วนะคะที่พักแขนนะคะที่เก็บสัมภาระเปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยงามมากๆเลยนะคอนโซลด้านหน้านะคะเป็นคอนโซลสีดำนะคะตัดกับสีเบจนะคะสวยงามลงตัวนะคะ นี่เลยฝ้าเพดานด้านบนไม่มีร่องรอยอักขระนะคะไม่มีร่องรอยยันนะคะ นี่ไฟส่องหน้านะคะใช้งานได้หมดทุกดวงค่ะนะคะไม่ต้องห่วง อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปีสิบแปด น่าใช้งานมากๆเลยนะคะคันนี้นะปีสองพันสิบแปดนะคะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะคะเปิดได้เลยนะอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะที่เปิดฝาท้ายอยู่ใต้เบาะคนขับนะคะ ที่เปิดถังน้ำมันก็อยู่ติดกันเลยค่ะ สวยงามเนี่ยสำหรับตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปีสิบแปด คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะในส่วนของตัวที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะสีเบจนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะเบาะเดิมโรงงานค่ะนะคะสภาพดีหมดเลยนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีร่องรอยเบาะขาดเบาะยับเบาะยุ่ยเบาะขึ้นลานะคะสวยงามมากๆนะคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรีนะคะเก้าสิบวันเลยนะเป็นโปรโมชั่นขับออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะลูกค้าจะได้ผ่อนอีกทีหนึ่งปีหน้าเลยนะคะคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับในส่วนตัวนะคะด้านหลังนะเดี๋ยวพาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังของตัว Toyota Altis คันนี้นะคะนี่เลยนะกว้างขวางนะคะไม่เคย ผ่านการติดแก๊สนะคะให้ชมเลย อ่านะคะไม่เคยดมแก๊สแน่นอนนะคะคันนี้นะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะเรามีให้กับลูกค้าครบเลยนะคะ น็อตฝาท้ายนะคะก็สภาพสวยหมดเลยนะคะไม่มีขยับนะคะน็อตไม่เคยขยับนะเท่ากับว่าไม่เคยโดนชนไม่เคยถอดฝาท้ายมานั่นเองค่ะนะคะบริษัทเราค่อนข้างคัดเกรดรถเข้ามานะคะ คิว ซี รถเข้ามานะคะบอกเลยว่าสวยงามหมดแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คตามจุดสำคัญต่างๆนะคะ นะคะในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะคันนี้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยนะคะสัญลักษณ์โลโก้โคราติส หนึ่งจุดหก จี โครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ นะคะใครที่ตามหารถใช้งานนะคะบอกเลยว่าแนะนำคันนี้นะสภาพดีราคาดีสวยงามมากๆนะคะต่างจังหวัดออกรถได้ทุกจังหวัดนะคะ ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงนะคะคันนี้เติมน้ำมันล้วนนะคะเป็นเบนซินนะเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดห้า นะคะ อัลติส หนึ่งจุดหก จี สีบรอนซ์เงินนะคะสภาพสวยงามรอบคันจริงๆนะคันนี้นะคะลูกค้าขาสามารถโทรตรวจสอบนะคะกับเอมมี่ได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยกับเอมมี่นะคะทักไลน์ทักโทรเบอร์โทรมาได้เลยนะมาเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยสำหรับห้องเครื่องของตัว Toyota Altis คันนี้นะคะ อึ๊บ คันนี้นะคะห้องเครื่องนะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ ซี วี ที นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที ค่ะขอโทษทีนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นี่เลยนะสตาร์ทเสียงเงียบมากๆไม่ดังเครื่องไม่ดังไม่ขึ้นสนิมนะคะ ไม่มีเยิ้มแน่นอนนะคะห้องเครื่องนะคะตามจุดต่างๆไม่เคยผ่านการน้ำท่วมไม่เคยชนหนักถึงตัวรถถึงคันหน้าไม่มีแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ น็อตฝากระโปรงหน้านะคะสวยๆหมดเลยนะคะไม่เคยขยับเลยน็อตเบ้าโช้คสวยงามนะคะแล้วก็หม้อน้ำนะคะเดิมโรงงานแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดค่ะคุณลูกค้าขานะคะ คานหน้าคานเดิมโรงงานแน่นอนนะคะดูจากรอยน็อตต่างๆเลยนะคะแล้วก็ตาปั๊มนะคะจากทางโรงงานนะคะตาปั๊มทุกอย่างเป็นอาร์ทุกอย่างนะคะยังคงสภาพเดิมเลยนะสวยงามมากๆค่ะนะคะคานเดิมโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบตเตอรี่นะคะดูแลให้ใหม่นะคะแล้วก็ของต่างๆเนี่ยเราตรวจสอบให้นะ นี่เลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะคะสติกเกอร์มกจากโรงงานนะคะทุกอย่างสวยงามหมดเลยนะคะแล้วก็แผ่นกันความร้อนเนี่ยไม่ขึ้นลานะคะ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะคะเม็ดอาร์ค สวยๆหมดเลยนะคะคุณลูกค้าขา สำหรับ Altis คันนี้นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอเอมมี่แล้วนะคะสนใจ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด คันนี้นะคะราคาตั้งขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะคันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทต่อเดือนนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีหรือปกตินะคะเราสามารถใช้โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันได้เลยนะคะขับออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะเอารถไปเที่ยวปีใหม่ได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะติดต่อหาเอมี่นะคะทักไลน์มาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ